เมื่อพูดถึง Toyota นั้น พวกเขาถือเป็นผู้บุกเบิกด้านพลังงานทางเลือกของรถยนต์ โดยเฉพาะขุมพลังเครื่องยนต์ไฮบริดอย่าง Prius ที่ได้รับความนิยมอย่างมากทั่วโลก และขุมพลังฟิวเซลไฮโดรเจนอย่าง Toyota Mirai แต่ทว่าเมื่อพูดถึงรถยนต์ไฟฟ้าล้วนนั้น Toyota กลับเป็นค่ายที่มีความกระตือรือร้นน้อยที่สุด และการแสดงออกในบางครั้งของผู้บริหารนั้นทำให้ถูกมองว่า Toyota นั้นไม่ค่อยเต็มใจที่จะผลิตรถยนต์ไฟฟ้าออกจำหน่ายแม้ว่าทางค่ายจะมีรถยนต์ไฟฟ้าต้นแบบอย่าง Toyota bZ4X ที่เป็นรถยนต์ไฟฟ้าล้วน และมีแผนออกวางตลาดภายในปีหน้าอยู่แล้วก็ตาม แต่หลังจากนี้ทุกอย่างอาจเปลี่ยนไป เพราะเมื่อวันที่ 7 กันยายน 2564 ที่ผ่านมา สำนักข่าวรอยเตอร์ได้รายงานว่า Toyota Motor Corporation นั้นได้ประกาศในวันอังคารที่ผ่านมาว่า ทางค่ายจะมีการทุ่มงบลงทุนราว 13,500 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือราวๆ 426,000 ล้านบาท ภายในปี 2573 เพื่อพัฒนาแบตเตอรี่และระบบชาร์จไฟของรถยนต์ไฟฟ้า เพื่อที่จะขึ้นเป็นผู้นำทางด้านยานยนต์ไฟฟ้าภายใน 10 ปีข้างหน้า ซึ่งนี่เป็นครั้งแรกที่ทาง Toyota นั้นออกมาประกาศความชัดเจนเรื่องแผนการตลาดรถยนต์ไฟฟ้าของค่าย และถือเป็นงบลงทุนจำนวนมหาศาลอีกด้วยในแผนการพัฒนา โดยในงบลงทุนดังกล่าวนั้น Toyota จะพุ่งเป้าไปที่การปรับปรุงการใช้พลังงานของรถ ซึ่งเป็นตัวบ่งชี้ปริมาณการใช้ไฟฟ้าต่อกิโลเมตรที่รถสามารถวิ่งได้ ซึ่งถ้าให้พูดง่ายๆก็คือ รถยนต์ไฟฟ้าของ Toyota นั้นจะเน้นการประหยัดไฟฟ้าเพื่อให้วิ่งได้ไกลแทนการแบกน้ำหนักแบตเตอรี่ก้อนใหญ่นั่นเอง ซึ่งทางค่ายตั้งเป้าเอาไว้ว่าจะสามารถลดต้นทุนลงได้ 30% ของเทคโนโลยีในปัจจุบัน และหากย้อนกลับไปเมื่อปีที่แล้ว Toyota ได้เคยกล่าวไว้ว่า ทางค่ายเตรียมจะเปิดตัวเทคโนโลยีแบตเตอรี่แบบ Solid State ภายในปี 2021 พร้อมกับรถต้นแบบที่ติดตั้งเทคโนโลยีแบตดังกล่าว โดยตัวแบตเตอรี่ Solid State นั้นจะเป็นตัวเปลี่ยนเกมที่มีศักยภาพสำหรับผู้ผลิตยานยนต์ เนื่องจากมีความหนาแน่นของพลังงานมากกว่า ชาร์จได้เร็วกว่า และมีแนวโน้มที่จะเกิดไฟไหม้น้อยกว่า แต่ทว่าแผนการผลิตแบตเตอรี่ Solid State ของ Toyota นั้นมีการสะดุด เนื่องจากมีต้นทุนที่สูงมาก และตัวแบตเตอรี่นั้นมีแนวโน้มที่จะแตกร้าวเมื่อมีการขยายตัวและหดตัวจากการใช้งาน ซึ่งจากข้อมูลนั้น Toyota ได้บอกเป็นนัยๆว่าแบต Solid State ของค่ายนั้นอาจจะยังไม่ได้มาถึงในเร็วๆนี้ แต่อย่างไรก็ตามหลังจากที่ Toyota นั้นออกมาประกาศความชัดเจน เกี่ยวกับทิศทางการทำตลาดรถยนต์ไฟฟ้าของค่ายในครั้งนี้ ก็คงจะสามารถสร้างความอุ่นใจให้กับเหล่าแฟนๆของ Toyota ได้บ้าง เพราะในครั้งนี้ Toyota ประกาศชัดเจนกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา ที่เหลือก็เพียงรอดูว่าแผนทุกอย่างที่ Toyota วางไว้นั้นจะสำเร็จตามเป้าหรือไม่ ส่วนรถยนต์ไฟฟ้าคันแรกของค่ายอย่าง Toyota bZ4X นั้น ทางเราค่อนข้างมั่นใจว่าไม่เกินกลางปีหน้านั้นจะถูกเปิดตัวออกมาอย่างเป็นทางการอย่างแน่นอน และในระยะยาวนั้น Toyota จะนำเสนอรถยนต์ไฟฟ้ามากกว่า 15 รุ่นภายในปี 2568 บนซีรีส์ BC หรือ Beyond Zero และ Toyota มั่นใจว่ารถยนต์กว่า 70 รุ่นจะเป็นพลังงานไฟฟ้า ซึ่งรวมไปถึงประเภท EV 100% และ Plug-in Hybrid และแน่นอนเราคงได้เห็นกระบะไฮบริดหรือ Plug-in Hybrid ของ Toyota ในเร็วๆนี้